อย่าพึ่งนำทุเรียนลงหลุมเด็ดขาดถ้ายังไม่รู้ห้าเคล็ดลับนี้ ก่อนนำทุเรียนลงปลูก ต้องรู้อะไรบ้าง สำคัญขนาดไหนถ้าหากว่าติดกระดุมเม็ดแรกผิด เม็ดต่อไปมันก็จะผิด แล้วก็ทุเรียนเนี่ยก็จะเกิดปัญหาขึ้นในอนาคต ปลูกแล้วไม่โต โตช้า หรือว่าน้ำท่วมขังแล้วเป็นโรครากเน่าโคนเน่า วันนี้เรามาดู ห้าเคล็ดลับ ในการนำทุเรียนลงหลุมยังไงให้ทุเรียนปลูกแล้วโต แล้วก็รอดตายนะคะ เคล็ดลับข้อที่หนึ่ง ก็คือต้องยกโคกนั่นเอง ถ้าหากว่า เพื่อนๆปลูกทุเรียนแล้วไม่ได้ยกโคก ให้สูงขึ้นจากพื้นเดิมประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตรถึง หนึ่ง เมตร หรือว่าถ้าหากที่ต่ำมากๆ ก็จะสามารถยกขึ้นได้ถึง หนึ่งเมตรห้าสิบ เซนติเมตร ข้อที่สอง เพื่อนๆ ไม่ควรนำขี้สัตว์หรือว่าปุ๋ยเคมีรองพื้น ควรเอาดินร้านปลูกต้นไม้ ประมาณครึ่งถุง รองที่ก้นหลุม ผสมคลุกเคล้า กับดินเดิมที่ก้นถุง หรือใช้แกบสด ผสมคลุกเคล้าลงไป ก่อนปลูกนั่นเอง เคล็ดลับข้อที่สาม เพื่อจะต้องใช้ไตรโคเดอร์มาในการฆ่าเชื้อโรค ในก้นหลุมก่อน และรดในถุง ก่อนลงปลูก ด้วยก็ได้ หรือจะรดตั้งแต่ตอนที่พักฟื้นไว้ ก่อนนำมาปลูก เคล็ดลับข้อที่สี่ ก่อนนำทุเรียนลงหลุม เพื่อนๆจะต้องตัดรากขด โดยตัดที่ก้นถุงประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้ว และเอามือคุ้ย หรือเอากรรไกรคุ้ย จนฝ่าจะเจอรากที่ขด แล้วก็ตัดรากที่ขดๆออกให้หมด ทั้งถุง และถ้าหากเจอรากที่ขดไม่มาก ก็ให้เพื่อนๆ เอามือขยายรากนั้นออก เคล็ดลับข้อที่ห้า เมื่อเพื่อนๆนำทุเรียน ลงหลุมให้เพื่อนๆ หันหน้าใบ ของทุเรียนทางฝั่งที่มีสีเขียวเข้ม ไปทางทิศตะวันออก บางคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว แล้วถ้าหากว่าใบสีเขียวๆมันมีทั้งสี่ทิศ แล้วจะหันไปทางไหน ก็ให้เพื่อนๆขยับ ส่วนที่เขียวเข้มและเยอะที่สุด ไปทางทิศตะวันออก และส่วนที่เขียวเข้มน้อยที่สุด หรือ ส่วนที่เป็นใต้ใบ ให้หันไปทางทิศตะวันตก เพราะถ้าหากเพื่อนๆไม่จับหันให้ถูกทิศ ทุเรียนก็จะบิด ทิศของตัวเองก็จะทำให้ต้นทุเรียนบิด หรืออาจจะตายได้ในอนาคต ข้อมูลนี้ดีครูอ้อยก็ฝาก คลิปนี้ ให้เพื่อนๆ ช่วยกันแชร์ หรือ กดติดตามและกดเห็นโพสต์ก่อนกันด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน